งวดนี้ผมขอสรุปว่า สวัสดีครับวันนี้เรามาติดตามดาวครับ บางครั้งเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยาก แต่ผมจะพยายามรู้ทันดาวให้ได้เพราะดาวมันเคลื่อนเป็นวงจร รอบๆพระอาทิตย์ เมื่อเคลื่อนไปเราจับให้ได้ยังไง งวดนี้นะครับตัวจ่ายดาวคือตัวคุมเท่าแก่ครับ นั่งทับอยู่เลข5พอดี ผมวางไว้5ตัวนึง แล้ววิ่งไปพับดาวตัวนี้มันไปกระตุ้นโชคลาภอยู่อีกตัวหนึ่ง มันคือดาวพระศุกร์แน่ สวยซะดีนะครับโดดเด่นสว่างน่าดูเลยครับดาวพระศุกร์สวยเกินไป คนที่จะไปสอยต้องมีอำนาจต้องมีพลัง คุณจะเห็นไหมครับนางงามส่วนมากกลายเป็น แฟนนายทหารทั้งนั้น ทหารคือดาวอังคารเลข3ครับ วันนี้งวดนี้ผมขอสรุปว่า5เด่นยังอยู่ครับ6เป็นรองตามลงมาแต่3ไม่หนีไปไหน5 6 3โชคดีครับ เอาละครับแล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ